สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ครัวแม่จะมาทำต้มจืดหน่อไม้ใส่หมูนะคะ เริ่มจากตั้งน้ำให้เดือดนี้นะคะ แล้วก็ใส่ กระเทียมกับพริกไทยพริกไทยแม่ใช้เป็นพริกไทยเม็ดแล้วก็ทุบเอานะคะ ไม่ได้ตำโขลกนะคะ ใส่กระเทียมกับพริกไทยลงไปแล้วนะคะ แล้วก็หน่อไม้เนี่ยเป็นหน่อไม้สดที่เราซื้อมาเป็นหน่อๆค่ะคุณผู้ชม หน่อไม้ที่เราซื้อเป็นหน่อๆเราก็มาปอกเคี่ยวเองนะคะ เราเคี่ยวน้ำเดือดเป็นหนึ่งครั้งแล้วเนาะ มันก็จะไม่ค่อยขมนะคะ เราก็จะใส่หน่อไม้ใส่หมูไปได้เลยค่ะคุณผู้ชม จากนั้นนะคะ ต้มแบบนี้ค่ะ เราสามารถปรุงรสได้เลยค่ะ เมย์จะใส่เป็นเกลือป่นค่ะ ไปขอโทษเกลือเม็ดค่ะ ไปปลายช้อนนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่ผงปรุงรส จากนั้นนะคะ เมย์ก็จะใส่ น้ำมันหอยลงไป นะคะครึ่งทัพพีเพื่อให้ น้ำซุปของเรา มีความอร่อยนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวครึ่งทัพพีเหมือนกันค่ะ จากนั้นก็จะรอให้เขาเดือดนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ยังไม่ต้องไปคนอะไรเขาเยอะนะคะ ต้มหน่อไม้เนี่ยมันจะถ้าเป็นหน่อไม้สดๆนะคะคุณผู้ชม หน่อไม้เขาก็จะออกรสหวานหน่อยๆนะคะเป็นหวานธรรมชาติของหน่อไม้ ก็จะอร่อยค่ะ เมย์จะปรุงแค่นี้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวรอให้ เขาเดือดจากพอเขาเดือดแล้วเราก็จะเคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะให้ หน่อไม้กับหมูเนี่ย เขาเข้ากันแล้วก็ให้น้ำซุปเขาก็จะเข้มข้นถ้าเราเคี่ยวไปได้สักระยะหนึ่งนะคะคุณผู้ชม ต้มจืดหน่อไม้เราไม่ต้องปรุงอะไรเขาเยอะค่ะ เขาจะออกเค็มๆ เค็มๆนัวๆรสอร่อยนะคะ แล้วก็จะหวานหน่อไม้กับหวานเนื้อหมูที่เราเคี่ยวเป็นน้ำซุป เราดูเขาค่อยๆเดือดนะคะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะต้มของแม่เอ๋นะคะ ก็จะใส่ เป็นหมูสามชั้นนะคะ เพื่อให้เขา มีความนุ่มชุ่มชื่นนิดนึงถ้าเกิดว่าเราใส่หมูเนื้อ มันจะแข็งกระด้างค่ะคุณผู้ชมเวลากินนะคะลูกจะไม่ค่อยชอบ ลูกจะชอบเคี้ยวไปแล้วบอกว่ามีความนุ่มๆของหมูนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูตอนเขาเดือดเลยนะคะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมเมื่อเขาเดือดอย่างนี้แล้วนะคะเราก็มาช้อนฟองออกนะคะคุณผู้ชม ช้อนฟองเขาออกนะคะ แล้วต้มของเราก็จะน้ำซุปใสอร่อยน่ากินค่ะ ฟองนี้ก็เกิดจาก ที่เราใส่หมูไปค่ะอาจจะมีเลือดหมูบ้างมีอะไรบ้างนะคะคุณผู้ชม มันก็จะเป็นฟองที่ไม่สวยงาม ค่ะ เห็นไหมคะน่ากินไหมคะคุณผู้ชมจากนี้นะคะเราก็จะเคี่ยวเขาไฟอ่อนไปเลยค่ะประมาณ20นาทีนะคะเพราะว่าแม่หั่นหมูไม่ได้ชิ้นใหญ่มากนะคะหน่อไม้ก็ไม่ชิ้นใหญ่ เพราะฉะนั้นเราเคี่ยวเขาด้วยไฟอ่อนๆไปประมาณ20นาทีนะคะจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูตอนเขาเสร็จเรียบร้อยกันเลยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะคุณผู้ชมคะต้มจืดหน่อไม้ใส่หมูของเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว น่ากินไหมคะ และพบกับครัวเมย์ได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ